สวัสดีครับพี่ถาวรคำสิม
ครับสวัสดีครับ
ถาวรคำสิมนะสออิมอสิมนะพี่นะ
ครับผม ครับผม
ก็เป็นผู้ดูแลตั้งแต่โว้ค่ายมวยสิทธิ์อิติสุคโต
อยู่อีสิงโตสองปี
ครับแล้วก็ตอนนี้ก็ดูแล
แล้ว
ป.เพชรไข่แก้ว
ก็
นักมวยนี่แข็งทุกคนไม่ต้องห่วงอดีตพี่เคยชกมวยไหม
ก็เคยชกมวยไทยประมาณสักห้าหกสิบครั้ง แล้วก็ต่อยสากลประมาณสิบกว่าเที่ยว
อ๋อ สากลด้วย
ครับ
สากลได้เหรียญได้อะไรไหม
ไม่ครับสากลอาชีพครับ ก็ติดอันดับ
เออ อ๋อไม่ใช่สมัครเล่นนี่ไม่เป็นอาชีพ
อ่า ติดอันดับของแต่ติดอยู่ร้อยห้ามั้งของของราชดำเนินลุมพินีเนี่ย
เออตอนชกมวยไทยพี่มาอยู่กรุงเทพอยู่ค่ายไหนครับ
ก็ตอนมาอยู่ใหม่ๆก็มาอยู่ เคยซ้อมอยู่แกลเล็กซี่อยู่สี่เดือน ซ้อมศิษย์เสยอยู่เดือนหนึ่ง
อืม
แล้วก็ซ้อมอยู่ศิษย์บวรประมาณสักสองเดือน แล้วก็ไปซ้อมอยู่กับป๋ามาศเลย
ปามาสสามารถ
สมสสมมาตรหงสกุล
สมมาตรหงสกุล
จ็อกกี้ยิมครับ
จ็อกกี้ยิมอยู่แถวไหนพี่เมื่อก่อน
ครับ แถวบางโพซอยสีน้ำเงินครับ
อ่าฮะอ่าฮะตอนนั้นพี่ใช้ชื่อมวยว่า
รัฐศักดิ์จ็อกกี้ยิม
รัฐศักดิ์จ็อกกี้ยิม
ครับ มวยไทยก็พื้นๆแต่สากลก็พอมีชื่อ
อ่า อ่าฮะ
ติดอันดับอยู่นะ ติดอันดับหนึ่งในสิบของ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 ไทย ของเวของ
ผมไปต่อยสากลได้แสดงว่ามวยไทยพี่สไตล์ต่อยหมัดเหรอ
ครับป๋ามาศเห็นผม
เตะขาต่อยหมัด
ครับ แกก็เลยให้ผมไปต่อยสากล
อืม
ก็ติดติดอันดับอยู่นะติดอยู่
แล้ว เป็นไงมาไงพี่ได้มามาทำมวยกับอาจารย์ปรีชาไข่แก้ว
ก็พอดีผมก็ ก็หลังจากนั่นมาก็มาอยู่แถวอ้อมใหญ่ก็มาตั้งค่ายมวย อาอาศัยซ้อมกับสอนชลี
อือ
แล้วก็มีชาญชัยรุ่นแรก ชาญชัย ฉัตรเพชรลิงลม
อือฮึ ครับ
แล้วก็นนทชัย แสงเพชรเก่งกาจ แล้วก็วีรชัย ก็หลายตัวเหมือนกัน ก็เลย แล้วก็พอนั้นก็เอาพออาจารย์เขาจัด
ตอนนั้นพี่ทำเองก่อนนะยังไม่รู้จักอาจารย์นะ
อย่างตอนนั้น
ตอนนั้นมวยพี่ใช้สีเสื้อ
เกียรติถาวร
อ๋อของพี่นี่คือเกียรติถาวร
ครับ ก็รุ่นแรกก็จะมีชื่อก็ลิงลมเกียรติถาวร
ครับ
แล้วก็ขายให้ไปทนายต่อย
อืม
ทนายต่อยก็เปลี่ยนเป็นยอดพิชิตอีเมนแอล
อ่าฮะ
และชาญชัยก็ใช้หกฉัตรเพชรก็ใช้เกียรติถาวร
อ้าวแล้วมารู้จักอาจารย์ปรีชาตอนไหนครับ
มารู้จักตอนหนึ่งก็มาบวชอยู่นี่ปีสี่เก้า
บวชที่
ที่วัดเขาอิติโคโต
ที่หัวหินนี่นะ
ครับ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เอามวยมาต่อยกับมวยท่านอะต่อยกับมวยท่านเวลาท่านจัดงานวันเกิดงานกฐิน ท่านเห็นมวยผมแข็งแรงดี ท่านเลยชวนผมมามาคุมมวยให้แก เพราะช่วงนั้นมวยค่ายอิสิโคโตชื่อเสียงก็ค่อนข้างไม่ดี มีโหมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ท่านก็เลยให้มาคุมให้สองปี ซ้อมอยู่สองปี และท่านก็ยุบค่ายอิสิโคโต แล้วก็ให้ผมขึ้นมาอยู่เนี่ยก็น่าจะเกือบหกปีแล้วครับ
อืมเกือบหกปีนี่คือป.เพชรไข่แก้ว
ครับผม
นะครับปอปาก็มาจากชื่อของอาจารย์ปรีชาไข่แก้วก็นามสกุลท่าน
ใช่ ใช่นามสกุลของอาจารย์ปรีชา
อ่าฮะนักมวยในค่ายตอนนี้พี่มีใครบ้างครับ
ตอนนี้ตอนนี้ก็มีฟ้าลั่น
ครับ
โทนทองโทนทองคือสแตมทอง แล้วก็เพชรหัวหิน
อืม
ยอดประนมนพชัย
ทวนทองกับแต้มทองนี่คือ
คนเดียวกัน ลูกชาย
ลูกชายพี่เลยนะ
ครับ
มีกี่คนที่ชกมวยลูกชายพี่
มีคนเดียวครับ
คนเดียวเนี่ยนะ
ครับ ก็มีตอนถึงไหนแล้วล่ะ
ฟ้าลั่นฟ้าลั่นนี่คือแตกหักสักหอมศีลเดิม
ใช่ครับ
มาจากครูตุ้มนี่กี่ปีละ
มาจากครูตุ้มก็ประมาณห้าปีครับ
ห้าปี
ก็มาอยู่นี่ ก็พอมาตั้งนี่ก็เอามาอยู่นี่ครับ
เออแล้วก็ฟ้าประธาน
ครับฟ้าประธานก็ก็ทำเข้ามาตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่ร้อยปอนด์ตั้งแต่อยู่ไทยรัฐไทยรัฐที่เวทีกรุงเทพนั่นแหละ
เออ
พอดีช่วงหนึ่งเขาไปอยู่คนที่กับคนอื่น ก็
เออลืมถามเลยฟ้าประธานมาอยู่เพชรยินดีได้ไงอะแรกๆเลยเนี่ยตอนแรกชกอยู่ที่ไหน
ก็สอบต่อยวันทรงชัยนี่แหละครับ
ครับ
ต่อยวันทรงชัยก็พอดี
แล้วก่อนหน้านั้นเขาสร้างกระดูกมาจากที่ไหนพี่
ที่นี่ครับที่ของน้าทรงครับ
ไม่ตอนชกภูธรนะ
ของ ก็ต่อยพวกเขาอยู่ต่างจังหวัดอยู่ศรีสะเกษ
อ๋อไม่ได้สร้างกระดูกที่หัวหินนะ
ไม่ใช่ครับ
สร้างอยู่แถวอีสานนะ
ที่บ้านครับที่ศรีสะเกษ
เออ
แล้วเขาก็ผมก็มาต่อยไทยรัฐรุ่นแรกกับรุ่นที่อยู่เวทีกรุงเทพอะ
อืม
แล้วก็ช่วงหนึ่งก็ก็พอดีทางทางหลานน่ะจะหัวหน้าค่ายเก่าๆไอ้ดวงพิฆาตเนี่ยเขาเอาเอาไปขายให้เดชเพชรสีทอง
ครับ
แล้วทีนี้เด็กมันอยู่เขาไม่ได้ผมก็เลยไปเคลียร์มาเองให้ให้มาอยู่ไม่ให้มาอยู่กับผมผมก็เลยเลือกที่จะไปต่อยเพชรยินดีเพราะว่าช่วงนั้นมีครูออสกับน้าอึ่ง
อือฮึ ครับ
มาทาบทามว่านักมวยไปต่อยที่ไหนไหมอะไรไหมเพราะว่าเห็นน้าทรงน่าจะหยุดอะไรประมาณนี้
อือฮึช่วงโควิดเนาะ
อ่าผมก็บอกว่าก็ถ้าเกิดน้าทรงหยุดก็คงจะไปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพอก็ก็คงจะไปก็เดี๋ยวค่อยค่อยจะปรึกษาอีกทีนึงพอดีก็เห็นเสี่ยโบ๊ทเขาทำผมก็เป็นมือหนึ่งนะตอนเนี้ยนะ
ครับ
ผมก็เลยว่าเอออันเดี๋ยวเอาฟ้าประธานไปต่อยเสี่ยโบ๊ทแล้วเขาก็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 ดีเขาก็จัด
เออ
มาได้สี่ไฟต์แล้วมั้งเนี่ย
ครับกระดูกมวยนี่เยอะไหมครับจากต่างจังหวัดมา
ไม่เยอะจากต่างจังหวัดก็ประมาณสักสี่สิบกว่าเที่ยวได้
นี่คือตอนยังอยู่ศรีสะเกษตอนนั้นอยู่ค่ายอะไรศรีสะเกษอะฟ้าฟ้าประธาน
ครับผม ไอ เดอะบ็อกมวยไทยครับ
เดอะบ็อกมวยไทยพี่เป็นคนศรีสะเกษเหมือนกันนี่
ครับ ครับ
ก็เลยได้ไปเจอกันใช่ไหม
เขาก็อำเภอเดียวกันคนละหมู่บ้านครับ
อื
อำเภอขุนหาญ
ม แล้วก็เลยได้เจอกับน้องเขาแล้วก็มาอยู่ที่นี่
ใช่ครับ ก็เป็นมวยของของหลานด้วยนั่นแหละของดวงพิฆาต แล้วดวงพิฆาตก็มาฝากผมเสนอต่อยวันทรงชัย ก็ผมก็เสนอ
อ๋ออยู่ในเครือเดียวกันอยู่แล้ว
อ่า
เพราะว่าหลานแนะนำมา
ครับ
แล้วเพชรหัวหินนะครับ
เพชรหัวหินก็ ก็ถือว่าดังที่สุดในค่ายตอนเนี้ย
อืม
ก็มีชื่อที่สุด ก็
โหทำมาตอนแรกๆก็ยังมี
ก็มา
มาแต่งลงแต่งลงแต่งเหลี่ยมจัดทรงตั้งลำสวยตอนนี้แข็งเลย
ครับ ก็มาก็มามามวยที่นี่มาก็มาใหม่ๆนั่นแหละ
อืม
ต่อยกระดูกบ้านนอกก็สิบกว่าเที่ยวก็มาแต่งเองหมดตั้งแต่
เพชรหัวหินนี่คนคนพื้นพื้นที่ไหมพี่
เพชรหัวหินคนพิษโลกครับ พิษโลกอำเภอเนินมะปรางครับ
อ้าวแล้วมาอยู่ที่นี่ไง
ก็ลูกศิษย์ของอาจารย์ปรีชาพามาฝาก
อ๋อ อ๋อ
มาฝากอาจารย์ปรีชา
ก็เลยเอาหัวหินใส่เข้าไปเลย
ครับผมก็ตั้งเป็น
เติมเพชรไปหน่อย
ตั้งเป็นหัวหิน แล้วเนี่ยอาจารย์ปรีชาว่าเอางั้นก็เอาเพชรเข้าไปอีกตัวก็ได้
อืม
ผมก็เลยเป็นเพชรเพชรหัวหินไป ยันทุกวันเนี่ย
ค่าตัวอะไรแล้วพี่หัวหิน
ตอนนี้
สูงที่สุดที่เคยชก
สูงสุดได้หกหมื่นครับ
อ่า
ได้ได้หกหมื่นห้าหกหมื่นห้า
ตอนนี้ทะลุแสนคงเหนื่อยเนาะ
ถ้าไม่ติดโควิดถึง
ใช่ไหม เพราะว่าติดโควิดก็เลยแบบว่าน่าจะเหนื่อย
ถึงครับ เหลือเหลือสามหมื่นห้าครับ
อืม
เหลือสามหมื่นห้า
แต่ว่าโหชก ปืนกลแล้วอ่ะชกนู่นหมดแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ถ้าไม่ติดโควิดอ่ะน่าจะ ไป
ก็ยังชกในสายศึกวันทรงชัยเหมือนเดิมเพราะว่าเขาสร้างมา
ครับก็จนถ้าเกิดน้าทรงหยุดถึงว่า จะเลือกว่าจะไปไหนจะไปไหนแต่ตอนนี้ท่านไม่หยุดแกไม่หยุด
ทำไมพี่ทำมวยแข็งจังเลยอ่ะ
ก็หนึ่ง
ซ้อมหนักไหม
ซ้อมหนักครับ ซ้อมคือผมคิดว่า หนึ่งเราเป็นค่ายบ้านนอกค่ายเล็กๆไม่ใช่ค่ายใหญ่
ครับ
เราต้องซ้อมให้หนักซ้อมให้แกร่ง ที่จะสู้เขาได้ไม่งั้นเราสู้เขาไม่ได้เพราะเรา องค์ประกอบอะไรทุกอย่างเราสู้มวยในค่ายใหญ่ในกรุงเทพไม่ได้
อืม
หนึ่งเราต้องเน้นพละกำลัง เน้น ความศรัทธาของเซียนของโปรโมเตอร์ให้ได้
อืม แต่ทุกวันนี้เซียนก็ศรัทธาเนาะ
ครับก็
แข็งมากสู้ยันห้ายก
ครับก็ยันกึ่นแล้วห้ายกเนี่ย ชนะได้ก็หืดแล้วครับถ้าเกรดไม่ห่างกัน
อ๋อ แล้วออกอาวุธตลอดใช่ไหมค่ายนี้
ครับผมเน้นอาวุธครบเครื่องครับ นอกก็ได้ใดก็ได้ครับ
บู๊ก็ได้บุญก็ได้
ครับผม
เล่นฝีมือได้
เน้นแต่ส่วนมากจะบู๊ครับ
ส่วนมากจะบู๊นะตามสไตล์พี่ถาวรแหละ
<laughs> ครับครับ ครับแต่น่าจะบู๊ครับ
ใช่ไหมครับ โอ้แสดงว่าพี่ก็ทำมวยนี่เหนื่อยเหมือนกันนะ
เหนื่อยครับ
ละเอียดนะเพราะว่าเรา หน้าเสือเราไม่ได้
เมื่อก่อนเหนื่อยมาก
ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไม่ได้แบบ
เมื่อ เหนื่อยมากแล้วโหเมื่อก่อนทำยังไงว่าที่จะเพราะเราต้องต่อสู้กับหน้าเสือ
เมื่อก่อนคือใหม่ๆที่แฟนมวยยังไม่ได้ศรัทธาขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ต่อสู้กับหน้าเสือต่อสู้กับพูดตรงๆอ่ะต่อสู้กรรมการต่อสู้กับหน้าเสือโอ้เหนื่อยทำยังไงวะแล้ว
เออ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยตั้งใจว่าเอาเดี๋ยวก็ ทำให้แข็งแรง แข็งแรงไว้ก่อนแหละเพราะช่วงหลัง
กี่ปีถึงแฟนมวยยอมรับ
และ ประมาณสามปีครับ
อ่าตอนนี้แฟนมวยว่าไงบ้าง
ว่าขึ้นมาก็ผมก็คิดว่าน่าจะเล่นคนร้อยคนน่าจะเล่นผมถึงแปดสิบอะครับ
อ่า
แต่แพ้ครับ
น่าเชื่อถือ
ก็ก็ดีใจครับผมก็ดีใจว่า เออ เราจากค่ายบ้านนอก ค่ายเล็กๆบ้านนอกทำมวยทำเด็กมาตั้งแต่ใหม่ๆ จนเขาให้ความศรัทธาเมื่อก่อนเนี่ยโอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
อืม
ต้องต่อสู้กับสิ่งแวดล้อม
อยู่ต่างจังหวัดนี่เคยโดนแทรกแซงไหมเช่นใครมาแกล้งติดต่อนักมวยไปล้มไปอะไรวางยงวางยาเคยมีไหมพี่ ในในในฐานะคนทำมวย
ติดต่อล้มไม่ ไม่มีครับ ติดต่อล้มไม่มีเด็กมาพูดอะไรให้ฟังไม่มี
อ๋อ
ก็คง แต่ว่าวางยา ก็มีอยู่นะ ผมมั่นใจว่าโดนอยู่ครั้งหนึ่งนะ
แต่จับมือใครดมไม่ได้
ใช่ครับ
ครั้งไหนใครโดนพี่
ก็เพชรหัวหินต่อยกับลูกขวัญราชดำเนิน
อืม
ผมมั่นใจว่าโดนครับ โดนยาแน่นอน
เพราะว่าอาการเด็กเป็นยังไงครับ
อาการเด็ก เด็กมีอาการตั้งแต่ตอนขึ้น จะจะขึ้นเวทีแล้ว เด็ก พอไปที่มุมเด็กบอกว่า มือไม้สั่น
ครับ
แล้วพอต่อยไป มันมันล้ามันช็อก ไม่มีแรงคือพยายามไปยกแขนยกไม่ได้
อืม อืม
แล้ววันนั้นก็แพ้น็อกลูกขวัญ
อืม
แต่ผมมั่นใจว่าโดนนะ แต่ว่าเราไม่สามารถ ที่จะจับมือใครดม แล้วก็เราไม่มีหลักฐาน
ไม่พูดดีกว่าให้มีหลักฐานเนาะ
ไม่พูดครับ แต่ผม
อืม
ถ้าผม คาเนหรือผม ผมคิดว่า ผมรู้ตัวว่าเป็นใคร
อืม
แต่เราไม่มีหลักฐานเราไม่
เพราะก่อนชกนักมวยก็บอกว่า เขาสั่นเขา
คือขาสั่นแล้ว มือไม้สั่นแล้ว
เออ
แล้วพอต่อยไปยกสามก็ แล้วผมก็ไปปรึกษาหมอ หมอคนนี้ก็ ก็เขาก็เป็น นับถือผมเป็นพี่ชาย เขาก็บอกว่าเด็กเนี่ย โดนยากล่อมประสาทชนิดหนึ่ง
อ๋อ
ที่ให้ออกกำลังกายออกกำลังกายแล้วทำให้ ล้าช็อกหมดแรง มันก็บอกว่ายกแขนยกขาไม่ขึ้นเลย
ยิ่งเหนื่อยยิ่ง
ครับ ก็
ทำลายประสาท
พอ บี้ไปบี้ไปเนี่ย พอช่วงนั้นอยู่ที่ข้างเชือกมันก็มือไม้มันก็หล่นไปเลย
อืม
หล่นเขาก็แทงแทง เพราะธรรมดาเพชรเพชรหัวหินนี่ เอาเหอะ เขาตั้งฉายาไอ้เพชรหัวแข็งอ่ะ
อือฮะอือฮะแต่ปกติแล้วโดนแทรกแซงยากเพราะว่าพี่ดูแลนักมวยเองตลอดทุกขั้นตอน
ครับ แต่วันนั้นมันก็ดูเองครับวันเพราะมวยเนี่ยผมจะเป็นคนคุมซ้อมเอง
พลาดยังไง อือฮะ
จัดตารางการซ้อมเองแก้ทางมวยเองแล้วก็ ปรึกษากับเทรนเนอร์แก้ทางมวย พาไปชั่งน้ำหนักพาไปต่อย นอนโรงแรมก็คุมเองอะไรเองหมดทุกอย่าง
กินอยู่หลับนอนตลอดไม่คลาดสายตาแต่วันนั้นพี่ไม่อยู่เหรอ
นอนนอนด้วย ครับ วันนั้นช่วงบ่ายเนี่ยผมไป ติดธุระนัดคุยกับเทพธรรมะ
อืม
ผมไปก่อน
อืม
แล้วผมก็เลยให้ ให้หลาน กับชุดเด็กๆนักมวยพาไป แต่ผมไม่แน่ใจว่า ว่ามันโดน เอาเป็นว่าผมมั่นใจว่าโดนอะ
อืม
แต่ว่าผมไม่มีหลักฐานว่าโดนเพราะใคร แต่ก็เป็นคนนอกแหละ แต่ว่าเขาเข้านอกออกในในค่ายในบ้านผมได้ แต่ผม เขาก็มาที่บ้านบ่อย
พูดถึงเกียรติประวัติหน่อยครับ ตอนนี้เนี่ย พี่ทำเนี่ยใครเป็นแชมป์เป็นแชมป์อะไรบ้าง
ก็ ฟ้าลั่นก็เป็นแชมป์ เอส วัน
พิกัด
ร้อยแปดปอนด์
อ่า แล้วมีใครอีก
แล้วก็ยอดมงคลก็พี่ ก็เป็นแชมป์ เอส วัน ร้อยสิบแปด
ครับ
เพชรหัวหินก็เป็นรองแชมป์ รองแชมป์ ปูน กาวที
กาวซีเมนต์เหรอ
อ่า ปูเป็นแชมป์ปูนขาว
กาวยาแนวปะ
อ่า ที โอ เอ เนี่ย
อ่า
ก็รองแชมป์แพ้ชิงแชมป์ที่ไทยรัฐเนี่ย แพ้พรเสน่ห์
อ่าสอภูมิพัฒน์
เป็น ครับผม แล้วก็ นอกนั้นก็ไม่มีก็พื้นพื้น
อ่าฮะ
ก็กำลังจะสร้างขึ้นมา